ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ เมื่อนานหลายสิบปีมาแล้ว หนุ่มบ้านนอกยากจนคนหนึ่งนั่งรถเข้าเมืองมาสมัครงานตำแหน่งภารโรงให้กับบริษัทคอมพิวเตอร์ชื่อดังที่หนึ่งและเมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ยื่นเอกสารการสมัครงานให้กรอกพร้อมกับกำชับว่ากรอกอีเมลชัดๆนะแล้วเดี๋ยวทางเราจะส่งเมลติดต่อกลับไปหนุ่มคนนั้นก็ยิ้มแย่ๆยกมือขึ้นไหว้แล้วก็พูดว่าโทษด้วยนะครับพี่คือแบบว่าผมไม่มีอีเมลครับเอาจริงๆชีวิตผมยังไม่เคยแตะคอมพิวเตอร์เลยครับเจ้าหน้าที่ได้ฟังดังนั้นก็ได้ทำหน้าเซ็งขึ้นมาทันทีพร้อมกับพูดว่าบริษัทเราเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อเสียงเราทำงานส่งข่าวสารและสื่อสารกันภายในด้วยอีเมลถ้าไม่มีก็เสียใจด้วยนะเราคงรับคุณไว้ไม่ได้หลังจากวันนั้นหนุ่มบ้านนอกก็ได้แต่จำใจกำเงินก้อนสุดท้ายก่อนที่จะนั่งรถซมซานกลับบ้านไปแต่ด้วยความเจ็บใจก็เกิดเป็นแรงมุมานะพอกลับไปถึงบ้านนอกก็เอาดีทางด้านการปลูกผักปลูกผลไม้ทำสวนทำไร่กลายเป็นชาวไร่เต็มตัวและผ่านไปหลายสิบปีด้วยความขยันขันแข็งและกล้าหาญขยายซื้อที่ดินและทำสวนทำไร่เพิ่มจ้างพนักงานหนุ่มบ้านนอกคนนั้นกลายเป็นเศรษฐีชราที่คนทั้งเมืองรู้จักกันในนามของพ่อเลี้ยงสวนผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดมีอำนาจบารมีมีลูกน้องเป็นร้อยชีวิตมีเงินทองมากมายแล้วในวันหนึ่งก็มีนักลงทุนเข้ามาหาพ่อเลี้ยงถึงบ้านพร้อมกับนำเสนอโครงการพัฒนาสวนไร่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งสองคนคุยกันถูกคอมากสุดท้ายนักลงทุนก็พูดว่าผมอยากจะส่งข้อมูลเชิงลึกของโครงการให้กับพ่อเลี้ยงดูครับผมขออีเมลของพ่อเลี้ยงได้ไหมครับพ่อเลี้ยงชราได้ยินดังนั้นก็ยิ้มอ่อนแล้วก็พูดว่าขอโทษด้วยนะไอ้หนุ่มลุงอ่ะไม่มีอีเมลเอาจริงๆชีวิตลุงทั้งชีวิตยังไม่เคยได้แตะคอมพิวเตอร์เลยนักลงทุนได้ยินดังนั้นก็ทำตาโตพร้อมกับอุทานว่าน่าทึ่งมากๆเลยครับพ่อเลี้ยงแปลว่าธุรกิจที่พ่อเลี้ยงทำมาขยายอาณาจักรยิ่งใหญ่ขนาดนี้พ่อเลี้ยงไม่มีคอมพิวเตอร์เลยเหรอครับขนาดไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยยังประสบความสำเร็จขนาดนี้พ่อเลี้ยงลองคิดดูนะครับว่าในวันที่พ่อเลี้ยงเริ่มต้นถ้ามีคอมพิวเตอร์แค่สักเครื่องเดียวตอนนี้ชีวิตพ่อเลี้ยงจะเป็นยังไงบ้างพ่อเลี้ยงชรายิ้มพร้อมกับตอบหนุ่มคนนั้นไปนิ่งๆว่าแน่นอนอยู่แล้วถ้าในวันแรกเริ่มต้นลุงมีคอมพิวเตอร์แล้วก็ตอนนี้ชีวิตลุงก็ต้องเป็นภารโรงนะสิ <laughs> แม้ว่าสิทธิ์ในการเข้าถึงโอกาสของมนุษย์แต่ละคนจะมีไม่เท่าเทียมกันและความไม่ยุติธรรมบนโลกนี้เป็นของจริงแต่สิทธิ์ในการเลือกที่จะต่อสู้และขยันอดทนนั้นมีเท่ากันทุกคนแน่นอนครับเพราะฉะนั้นหากมีความฝันก็ต้องขยันและอดทนอย่าให้การไม่มีของเราหรือการมีน้อยกว่าคนอื่นเขาเป็นเหตุผลที่ทำให้ชีวิตเราขยันน้อยกว่าคนอื่นนะครับสู้ๆครับ